มาอัปเดตในสวน เอาต้นไอ้เชอร์รี่ออกแล้วเนาะจ้ะเนาะ พุ้นนอนเองแมงอยู่พุ้น คันจะเอาไปปลูกต่อมันก็เกิดได้จ้ะ แต่ว่าถามข้างบ้านแล้วเพิ่นบ่เอา ข้างบ้านเพิ่นก็บ่เอา ก็จะได้ถิ่มมันล่ะ เดี๋ยวตัดท่อนสองสามท่อนแล้วก็จะเอาไปถิ่มจ้ะ จักผู้ใดจะเอาเนาะ คนที่เอาก็อยู่ไกลโพด เพื่อนๆในยูทูบก็สิเอาหลายคนอยู่นะจ๊ะ <laughs> นี่ก็ผลงานพี่น้อย โอ้ย กว่าจะเอาออกได้จ้ะ เกือบตาย ปวดแขนบัดนี้ ปวดทั้งแขน ปวดทั้งหลังเลยบัดนี้ อันแฟนพี่น้อยเพิ่นมาเฮ็ด มาเฮ็ดอยู่ 2 อาทิตย์จ้ะ เพิ่นปวดหลัง เพิ่นก็เซาเลย เพิ่นก็บ่มามองเลยบัดนี้ เฮ็ดจั่งใดล่ะ พี่น้อยลุยแล้วบัดนี้ งัดเอาอยู่ผู้เดียวว่าซั่น กะยึงกะยึงอยู่ ออกไปเลยสองต้น ต้นหนึ่งอันพี่น้อยบ่เอาถิ่มเนาะ ต้นน้อยๆ เพิ่นหลุมนั่น เป็นหลุมน้อยๆนั่น พี่น้อยเที่ยวออกไป พี่น้อยเอาไว้เนาะ เพราะว่ามันเป็นต้นไม้ประดับ แต่ว่าหลุมใหญ่ๆนี่เป็นต้นไอ้เชอร์รี่ อันนี้จะเอาถิ่มจ้ะ โอ้ย เฮ็ดอยู่ผู้เดียว มื้ออื่นพี่น้อยสิปวดหลังบักคักเลยบัดนี้ พี่น้อยขยึกคักโพดมัน ขยึกขยึกอยู่ผู้เดียว ลูกชายมาซอยก็มาซอยแป๊บเดียว นี่เนาะ เดี๋ยวอันจิมาเคลียร์บัดนี้ เดี๋ยวเพิ่นพักแล้วก็จิมาเคลียร์ให้พื้นมันเสมอกันเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเอาตู้ผักมาลงให้ ตู้ผักมาลงหม่องนี้พอดี เต็มหม่องนี้แล้วจ้ะ ก็จะเป็นตู้ผักพี่น้อยเนาะ ตู้ผักก็จะใหญ่เติบอยู่ นี่ค่ะ อันตรงนี้พี่น้อยสิเอาออกไป พี่น้อยก็เอามาลงไอ้ไว้ตรงหน้าบ้าน พู้น ตั้งตรงมองเห็นภาพไปเบิ่ง พี่น้อยเอามาปลูกไว้หม่องนี้ นี่ ต้นนี้เนาะ ปลูกหม่องนี้จ้ะ ต้นนี้ใบมันสวยจ้ะ มันบ่มีดอกหรอกจ้ะ แต่ว่าใบมันงาม มันสิห้อยปกคลุม คือจั่งต้นไทรอะ พี่น้อยว่ามันงาม พี่น้อยเลยบ่ถิ่มเนาะ เสียดาย เอามาปลูกหม่องนี้ล่ะ นี่แหละจ้ะ นี่ก็คือบริเวณในสวนเนาะ ที่ว่าในสวนก็บ่แม่นในสวนดอก ข้างๆบ้าน ข้างบ้านพี่น้อยนี่ล่ะ ข้างห้องนอน นี่ก็จะเป็น ตรงนี้มันจะเป็นซุ้มไอ้ ซุ้มองุ่นเนาะ คือจั่งมันเบิ่งคือจั่งมันตายแล้วแต่มันบ่ตายเลยจ้ะเดี๋ยวมันก็แตกใบ นี่ เบิ่งคือจั่งมันสิบ่รอดคือจั่งมันแห้งๆพี่น้อยว่า ปีที่แล้วก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อยว่ามันตายบ่ คือแห้งแท้ว่าติ พอถ้าหน้าร้อนมามันก็แตกใบโป่งใบ ว่าก็เลยเหมือนว่าเออ ปีนี้ก็สิบ่ตายดอกคิดว่าเนาะ แต่ว่าปีนี้มันก็หนาวคักกว่าปีที่แล้วอยู่นะ คิดว่าสิบ่ตายดอก เดี๋ยวอันรอให้ตู้ผักเขามาลงเลยพี่น้อยจั่งสิอัปเดตให้เบิ่ง อัปเดตให้เบิ่งตู้ผักพี่น้อยเนาะ นี่จะเป็นหน้าบ้านดอก เบิ่งดอกกัน อันนี้ดอกไม้เด้อจ้ะ ต้นดอกไม้กำลังไอ้ ตะเปาะตะแปะ ถ้ามันบานหมดนี่งามๆเด้อจ้ะสีขาวอุ้มพุ่มเดี๋ยวให้มันบานก่อนเดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่ง กำลังแตกกำลังโป่งให้มันบานก่อนเนาะเดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งจ้ะ บัดนี้เดี๋ยวพี่น้อยเข้าบ้านก่อนเด้อบัดนี้ เดี๋ยวมาค่อยมาอัปเดตกัน หลังจากที่เขาเอาตู้ผักมาลงแล้วเนาะ แค่นี้กันเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวหันติดตามกันคลิปต่อไปจ้ะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ แล้วพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า